นี่คือของขวัญที่โยดาให้โบใช่ไหมคะปีนี้โอเค
ได้ อันนี้คืออีกาม่วง
อ๋อ นี่คืออีกาม่วงเหรอ
อ่า แล้วนี่คือ
อีกาเนี่ยนะ
จำเองเลยแหละแล้วนี่อะไร
โอเค แล้วอะไรอีก
แล้วก็กระเป๋า
กระเป๋าของใครคะ
บุหรี่
อ๋อ กระเป๋าให้โบ
มีเพชรมีทอง
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เยี่ยมเลย
เพราะว่าสิงโตเป็น
มีเพชรมีทอง
มีเงินล้านด้วย
โอ้ เดี๋ยวบอกกล้องบอกกล้องมีเงินล้านด้วย
แล้วก็เป็นโยดา
นี่
สิงโตเป็นโยดา
สิงโตเป็นโยดาเพราะโยดาเป็นจอมพลังเป็นพระราชาของสัตว์ทั้งหลาย
อ๋อ โอ
ใช่ไหม้คะแล้วพระราชาก็เลยคาบกระเป๋าเงินกระเป๋าทองมาให้โบลี่ใช่ไหมคะ
มีเงินล้านด้วยโยดาบอกแล้วก็มีอีกา
ใช่ไหมมีเงินล้านด้วยมีเพชรมีทอง
แล้วมีอีกา
มีกาเอาไว้ไล่ไงเอาไว้ไล่สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีออกไปใช่ไหมคะให้โบลี่แข็งแรงใช่ไหมคะ
โอ้ย
ใช่ แล้วก็มีดาด้วย
หลาน love
มีดาวด้วย
มีดาวไว้ทำอะไรครับ มีดาวไว้ทำอะไรครับ
ให้พรใช่ไหมคะขอพรจากดาวได้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค น่ารักมาก
อันนี้คือเป็นฟิว
เม็ดเปรี้ยวแบบว่าแบบพลิ้วแบบว่า
อ๋อครูอ๋อครูแล้วอ่านอ่านให้ฟังเขียนว่าอะไรนี่ เขียนว่า
โยดาละโบลี่ที่สุด
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่เป็นแค่แบบนี้ช่วยจับมือเขียน
คนใหม่โยดารักโบลี่ที่สุดเลยน่ารัก มามาถ่ายกับโบหน่อยเอ้ยหลานรักนี่อะมองกล้องไหมครับ เอาเอารูปถ่ายธรรมดา
น้องก้อง